สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่
เห็นหน้าพี่ยิ้มตลอดไปแล้ววันนี้คุณเก่งสดชื่นนะ
ครับเออครับเป็น เป็นทรงผมที่เรียกว่าบรรเจิดมากครับ ผมคิดว่า ผมรู้แล้วนะว่าทำไมพี่พัชนีถึงไว้ทรงผมนี้
ทำไมล่ะคะ
เพราะเขาบอกว่าตอนนี้มันเป็นช่วงตอนที่เราทำทำคลิปนี้นะฮะมันจะเป็นช่วงที่เพิ่งผ่านปีใหม่ไป
อืมอืมอืม อ๋อค่ะ
พอช่วงปีใหม่นี่โหราจารย์ต่างๆนานาเขาก็จะบอกมีเคล็ดวิชาแก้ชงแก้เคราะห์อะไรอย่างนี้ต่างๆนานาใช่ไหมฮะ
อืมอืม อืมอืมอืมใช่ค่ะใช่
ผมขอเดาเลยพี่พัชนี ผมตรงนี้
อืมอืม
เป็นเป็นเคล็ดวิชา แก้ชงอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่ได้แก้ค่ะ
ไม่แก้หรอ
ค่ะ แต่ว่าทำให้ผีกลัว
ผมอยากจะ ถามพี่พัชนีเลยว่า
ค่ะ
ในศาสตร์ทางวิชาลายมือนี่นะฮะ
อืม
อย่างที่เขามีการแก้ชงต่างๆนานานะฮะ
อืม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 
ของพี่พัชนีมีการแก้ชงหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
ทำไมอ่ะเขามีเขามีแก้แก้ชงนี่หมายถึงว่าการชงนี่คือหมายถึงว่ามันข้อลายใช่ไหมฮะมีข้อลายใช่ไหมไอ้ดวงที่มันชงกันอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อชงหมายถึงเวลาเราชงกาแฟเหรอ
ตกลง ไม่มีใช่ไหมของไอ้ไอ้เรื่องการชงการชงนี่จริงๆแล้วจริงๆแล้วมันเป็นของคนจีนนะพี่พัชนี
อืม
เป็นของคนจีนแล้วมันไม่ตกลงมันไม่มีเหรอการชงอะไรเงี้ย
คือ ในความเห็นของพี่
อืม
นะคะ ในเอ่อนักกษัตริย์มีกี่ปี
ครับ มีสิบสอง สิบสองนักกษัตริย์
คนทั่วโลกมีเท่าไหร่
สิบสองคน
อ่า แล้วเวลาจับมาชงมันก็เหลือหกคน
เออ เหลือแค่หกคน
อืม แต่ลายมือมันไม่เหมือนกันเลย
ครับ
ค่ะ
แต่ละคนนี่เป็นอีก character หนึ่ง
ฝาแฝดก็ไม่เหมือนกัน
ท่านผู้ชมครับ ท่านจะเชื่อว่าคนทั้งโลกนี่มีแค่สิบสองคน
อ๋อถ้าจับมาชงแล้วเหลือหกคน
แล้วมาชง แล้วเหลือหกคนท่านจะเชื่อแบบนั้นก็เชื่อได้หรือจะเชื่ออีกแบบหนึ่งว่า
อืม อันอันนี้อันนี้เราไม่ได้ว่านะคะ แล้วแต่
หรือจะเชื่อว่าทุกคนต่างมี character ซึ่งต่างกันทุกคนก็คือคนหนึ่ง
อืม อืม
สมมุติว่ามีประมาณหมื่นล้านเป็นพันหมื่นล้านคนก็เป็นหมื่นล้านคน
อืม
ไม่เหมือนกันเลยสักคนหนึ่ง ต่อให้เป็นระดับฝาแฝดก็ยังไม่เหมือนกันอีก
อืม
นะฮะซึ่งจะต้องผ่านการวิเคราะห์แล้วก็คิดแล้วก็
อืม
การอย่างที่แหมเราก็ไม่อยากไปว่าเนาะมันแต่ละศาสตร์แล้วกัน
แล้วแต่ละศาสตร์เอาว่าศาสตร์ของเราอะนะคะ
ฮะแต่ ศาสตร์หนึ่งเขาบอกว่ามีอยู่สิบสองคน
ฉะนั้นเวลาลูกค้าเนี่ยมาหาพี่ พี่บอกคุณจะย้อนอายุเท่าไหร่
ครับ
พอเขาย้อนไปหลายคน
อืม
นะที่พี่ย้อนบอกอายุสิบแปดผมสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ไหม
ครับ ครับ
พี่จะบอกเลยคุณได้ประมาณอันดับสอง
อืมอ
ไปืปลายหาสามเขาบอกโอ้โหใช่เลยอาจารย์
ม อืม
พี่จะไม่ถามว่าคุณอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่
อืม
ใส่เสื้อสีอะไร
อืม
อยู่ทิศไหน
อืม
นะคะเกิด
ไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มีเกิด
ไม่ต้องถามอย่างนั้นเลย
เกิดในกอตำแยหรือว่าใน ตรงไหนก็แล้วแต่ไม่เกี่ยวทั้งสิ้น
ไม่ไม่เกี่ยวกับสถานที่เกิดเลยนะ
ใช่จังหวะชีวิตที่ดี
อืมอืม
จะรวยหรือไม่อยู่ที่ตัวคุณหนึ่ง
อืม
คุณสู้ชีวิตไหม
อ๋อ
สองอาชีพที่คุณทำคืออะไร
อืมแล้วก็จะดูก็จะดูเห็นเส้นวาสนามีตัววีหรือตัวอะไรที่มัน
เท่านั้น อ่าอ่า ตัววีบางคนเนี่ยเส้นวาสนามีตัววีสิบปีก
ครับ
็ไม่รวย
เพราะ
ทำไม่เป็น
นั่นนะครับ
ไอ้นั่นหนูก็ไม่เป็นไอ้นี่หนูก็ไม่เป็น
อืม
หนูไม่เป็นอะไรเลยอาจารย์แต่หนูอยากรวย เอ่อฟ้ามันรั่วเหงเงินมันจะหล่นมาจากฟ้าไม่มีหรอกคุณ
แต่ไงก็ต้องทำ
ยังไงก็ต้องทำฉะนั้นลายมือเนี่ยนะคะบางคนเนี่ย
อืม
ลายมือสวยพอสมควร
แต่ไปขายเต้าหวย
อ่าไม่ถ้าสวยพอสมควรแต่จับมือเป็นหมื่นล้านได้
อ๋อ
มันต้องมาดูว่าคนนี้มีเส้นวางแผนไหม
อ๋ออ๋อสวยพอสมควร
อ่าสวยพอสมควรแต่เขาสามารถไปได้
อื
และบางคนไปเจอปัญหาเขาก็สู้
ม ครับ
เคยเจอไหมคะ นักธุรกิจใหญ่ๆเนี่ย
อืมอืม
ล้มสองหนสามหนเขาก็สู้ขึ้นมา
อืม
นะ
อืม
มันดูที่จังหวะชีวิต
สรุปชงไม่ชงสำหรับศาสตร์ทางลายมือ เราก็ไม่ขอว่าอย่างอื่นนะฮะ
ค่ะแต่ว่าพี่ไม่เข้าไปข้องเกี่ยวแต่ตัวพี่พี่ไม่ไม่ได้บอกลูกค้า
นะครับ ไม่มีชง
ค่ะพี่ไม่ไม่ไม่เกี่ยว
สำหรับ จะดูจะดูเฉพาะเป็นจังหวะจังหวะแล้วจะเป็นเหตุเป็นผลต่อให้จังหวะดีแต่ปรากฏว่าคุณไม่ทำ
ใช่ค่ะ
หรือไม่เตรียมพร้อม
อืม
ไม่เตรียมพร้อมทรัพยากรที่ที่เหมาะสมในจังหวะที่ดี
อืม
คุณก็จะได้น้อยใช่ไหมฮะมันก็จะได้น้อยหรือไม่ได้เลยก็เป็นไปได้แล้วถ้าจะมาดูลายมือกับพี่พัชนีนี่
อืมค่ะ ค่ะ
มาได้วันไหนครับ
ก็มาได้นะคะก็โทรเข้ามานัดนะคะตอนช่วงนี้ก็ยังไม่ได้เปิดสอน
อืม
นะคะยังไม่ได้เปิดสอน
ช่วงช่วงนี้ช่วงที่ถ่ายคลิปนี่นะฮะ
อ่าโทรเข้ามาได้เลยเสาร์อาทิตย์ก็ดูนะคะ
ช่วงที่ถ่ายคลิปเนี่ย ครับ
ก็โทรเข้ามาได้นะคะที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง เจ็ด เก้า พัน
อืม
นะคะหรืออ่าการเรียนจะเปิดในเดือนมีนามีทั้งรอบเสาร์กับอาทิตย์นะคะก็โทรเข้ามาได้ตามเบอร์นั้นก็ศูนย์
อืม
แปด สี่ ห้า สอง เจ็ดเก้าพัน
สองกับสามมีนาเป็น
ใช่ค่ะรอบสองมีนาก็วันเสาร์รอบวันอาทิตย์
ครับครับ วันอาทิตย์
วันอ่าก็วันที่สามนะเพราะศิษย์เก่าเนี่ยเพิ่งจบไปก็คงจะมาเรียนเยอะพอสมควร
ครับ อืม
ศิษย์เก่าเนี่ยส่วนมากจะว่างวันอาทิตย์
ครับครับ
นะคะฉะนั้นก็ ท่านสมัครวันเสาร์คนจะน้อย
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าจะสนใจหนังสือ
ก็
ก่อนที่จะมาเรียนเนี่ยยิ่งดีมากเลย
ค่ะก็ลองโทรเข้ามาได้เลยนะคะก็จากคนที่ไม่มีพื้นความรู้เลย
ครับ อืม
นะคะสองร้อยลายมือกับซีดีอีกแปดชั่วโมง
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็หนังสือที่หนูไข่เขาเลคเชอร์ในห้อง
ครับ
ก็โทรมาถามหนูไข่เขาได้นะคะทั้งหมดทั้งมวล
ครับ ครับ
นะคะก็อยู่ใน
ครับ
เนี่ย ตรงเนี้ยนะคะแล้วก็โทรมาถามได้ศูนย์ แปด สี่ ห้าสองเจ็ด
ครับ
เก้าพัน
ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด สี่ สาม หก เก้าการเรียนต้องเป็นระดับระดับ
ครับ อืม
นะคะรู้นิสัย connection
ครับครับ
พื้นฐาน
ครับ
เมื่อไหร่
ครับ
เมื่อไหร่จะมีแฟนเมื่อไหร่อกหักเมื่อไหร่เจอตุ๊ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ ครับครับเจอตุ๊ด
ก็คอร์สสอง
นะ
แล้วก็เมื่อจะทำเป็นอาชีพก็จับมาแมทกัน
ครับ เอานะครับเรียกว่าผมขอเชิญชวนแล้วกันแล้วผมขอรับประกันเลยนะครับ
ค่ะ อืม
ด้วยศักดิ์และสีของผมถ้า ท่านซื้อหนังสือหรือว่ามาเรียนหรือว่ามาดูลายมือกับพี่พัชนี
อืม ค่ะ
รับรองรับประกัน พันเปอร์เซ็นต์ ท่านจะ ไม่มีโรคโรคกลัวความชงกลัวการชงอีกต่อไป การชงจะหายไปจากท่านนะฮะแต่ท่านจะอาจจะไปกลัวอย่างอื่นถ้าท่านมาดูพี่พัชนี
กลัวทรงผม
<laughs> กลัวสมอง เออนะครับ
โอเคค่ะนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะขอขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะ
ครับ
ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ ช่วยแชร์แชร์กันต่อไปนะคะอย่าลืมนะคะ สร้างบารมีเอาไว้คนเราต้องสร้างทั้งเงินบุญและก็เงินบาท
อืม
นะคะ
เงินบาป
เงินบาทเงินบาทเงินบาท
เงิน เงินบาท
เอ่อเงินบาทในประเทศไทย
อ๋อเงินบาท
เงินบุญหลังความตายต้องมี
อย่าไปสร้างเงินบาปอย่าไปทำนะ
เงินบาทเงินบาปไม่ได้นะคะ
อืม
ฉะนั้นทำอะไรที่ไม่ผิดศีลธรรม
เฮ้ยแต่เขาสร้างกันเยอะนะ แต่เขาสร้างกันเยอะนะ
เอานั่นเรื่องของเขา
อืม
นะคะทำอะไรที่ไม่ผิดศีลธรรม
อืม
ไม่ผิดกฎหมาย
ครับ
ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน
อืม
นะคะเราก็พอกินพอใช้
ครับ
นะคะแล้วก่อนนอนอย่าเครียด
อืม อืม
นะอย่าเครียดพยายามทำอะไรก็ได้ที่ให้มันมันสนุกสนานแล้วท่านจะไม่มีโรคนะคะไม่ต้องเสียค่า
ครับ อืม อืม
หมอนะคะ
เออ
ทุกอย่างงานจะยุ่งแค่ไหนก่อนนอนหัวถึงหมอนจบละปิดสวิตช์ภาวนาจนหลับไป
ครับ ครับ อืม ครับ
นะคะนะทำอย่างนี้ฉันสิคะ
อืม
นะคะหัวฟูดิฉันก็ยังเดินไปไหนไม่สนใจ
ฉันไม่แคร์
ฉันไม่แคร์มันทำให้ใครทำให้คุณเก่งเดือดร้อนไหม
อืม เออไม่เดือดร้อน
ทำให้แมวเดือดร้อนไหม
ไม่มีแต่ความสนุกสนานเห็นไปก็โอ้
อ่า
โห
แต่คนเขาว่าพี่บ้าเองพี่ก็ไม่สนใจ
นึง
<laughs> โอเควันนี้เวลาหมดแล้วขอบคุณค่ะ
อ่า ครับ